Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะกลับมากับหนังสือชื่อว่า Getting Back to Happy ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ หยิบ บทหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะตอบโจทย์ใครหลายคนมาเล่าให้ฟังนะครับ ในบทนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะจัดการกับคนที่เรา จะเรียกว่าอะไร เขาใช้คำว่าเป็น difficult people อ่ะ คือเป็นคนที่แบบสร้างความยากลำบากให้กับเราได้ยังไงนะ ผมขอ เกริ่นก่อนว่ามันมีคนหลายประเภทนะที่สร้างความยากลำบากให้กับเรา เช่นนะยกตัวอย่างหัวหน้าอย่างเงี้ยเราอาจจะเจอถ้าใครทำงานแล้วเจอหัวหน้าที่ดีก็ดีไปนะครับก็มีความสุขไปแต่ก็ถ้าทำงานแล้วเจอหัวหน้าที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะ ไม่ไม่ค่อย happy เนาะหรือว่าบางคนก็เจอเพื่อนร่วมงานนะเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบ พฤติกรรมเขานี่แบบเป็นพิษมากๆเลยกับเราเนี่ย หลายๆ ครั้งเนี่ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอเจอแบบนี้ก็ย้ายงานสิแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราก็มีภาระทางการเงินเราก็มีอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือถ้าถ้าเราบอกว่าเราเจอคนที่เราไม่ชอบเราต้องย้ายงานเนี่ยผมว่าปีนึงเราอาจจะต้องย้ายเป็นสิบรอบ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกนะที่ทำงานมันไม่ได้มีแต่เฉพาะคนที่ที่ถูกใจเราทั้งหมดอ่ะมันมันอาจจะเจอคนที่เรา ไม่ค่อย happy ด้วยเป็นคนที่ดิวด้วยยากเนอะจัดการด้วยยากอะไรเงี้ย คราวนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีบทหนึ่งเนี่ยเป็นบทสั้นๆนะสองสามหน้าเนี่ยเขาก็พูดถึงเทคนิคที่เราจะบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ผมเกริ่นออกตัวอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะคือไม่ได้แปลว่าทุกเทคนิคเนี่ยมันจะ work เหมือนกันหมดบางคนบอกอุ้ยทำแล้วไม่ work หรอกก็ก็ก็เห็นด้วยครับใช่ครับเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ work สำหรับเราแต่ว่ามันอาจจะ work สำหรับคนอื่นถ้ามีเทคนิคไหนใช้แล้วไม่ work ก็เลิกนะก็เปลี่ยนไปเทคนิคอื่นถ้าใช้แล้วหมดเลยเนี่ยอาจารย์บอกมาห้าเทคนิคเนี่ยใช้หมดแล้วไม่ work ก็คงต้องไปหาเทคนิคอื่นอีกนะครับก็เราเริ่มต้นกันเลยนะ ข้อแรกเลยวิธีการที่จะลดความเครียดของเราลงเวลาเราเจอคนที่มัน นิสัยไม่ดีหรือว่าคนที่แบบยากลำบากอะที่ที่แบบเป็นคนที่แบบยุ่งหรือ difficult people อะผมไม่รู้จะแปลไทยตรงตัวยังไงเนาะเป็นเป็นคนที่ดิวด้วยยากอะบริหารจัดการยากอาจจะเคมีไม่เข้าไม่เข้ากันเนี่ยก็คือปล่อยเข้าไปนะแล้วเราก็เดินหน้าของเราต่อไปนะ เช่นเช่นผมยกตัวอย่างนะอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนตัวที่แบบบางทีเจอใน Facebook เจอลูกศิษย์โพสต์บ้างอะไรบ้างจริงๆส่วนตัวไม่ค่อยได้เจอเยอะอะก็ก็ถือว่าโชคดีมาก คืออย่างอย่างบางบางคนเนี่ยปากเขาแบบ อาจจะพูดไม่ได้คิดอะไรนะ เช่นเจอหน้ากันบอกทำไมอ้วนเงี้ยอย่างเงี้ย คือ แล้วเราไม่ได้เป็นครั้งครั้งเดียวนะ คือจะเจอทีไรเขาจะต้องหยิบขุดไอ้เรื่องที่เราแบบดูไม่ดีทำไมโทรมจังไงทำไม จะจะพูดในเรื่องแบบเนี้ย ซึ่งซึ่งหลายคนเขาก็มาโพสต์บ่นบอกว่าเอ้นี่แบบ ไม่ต้องพูดได้ไหมอะไรเงี้ย คราวนี้เรามีทางเลือกสองทาง ทางเลือกแรกก็คือคุณข้องหมองใจไปตลอดตลอดทั้งวันเลย ว่าไม่นี่ทำไมมันปากอย่างนี้ว่าแล้วก็หาทางเอาคืนเครียดแค้น ซึ่งใครจะเลือกทางเลือกนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ว่ากันอีก แต่ว่ามันมีต้นทุนที่เราต้องเสียไปคืออารมณ์เรานะครับ บางคนบอกอาจารย์เขาด่าเราเราก็ต้องด่ากลับสิอาจารย์ก็ได้ถ้าเลือกทางเลือกนั้นก็อย่างที่ผมบอกครับผมผมไม่จัดใครอยู่แล้วนะ ผมคงไม่บอกว่าเอ้ยทำอย่างนั้นมันไม่ดี ถ้าด่าคืนแล้วมีความสุขก็เอาครับ แต่ปกติอ่ะโดยทั่วไปอ่ะการที่เราเก็บเครียดแค้นไว้เนี่ยมันเหมือนเป็นยาพิษอ่ะเนาะเราก็จะหงุดหงิดไปทั้งวันเลย แล้วบางทีพานพะโลแล้วงานเงินไม่ทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยเพราะว่าอารมณ์มันหงุดหงิดไงจากคนคนนึงเนี่ยที่ปากไม่ดีมาว่าเราเรื่องเนี้ย หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าบางทีมันก็ต้องปล่อยผ่านไปบอกเออเขาอาจจะเป็นคนอย่างนี้แหละ แล้วถ้าเกิดเราปล่อยผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นเลย ก็โอเคก็จบ นะก็คือถ้าเอาเอาผมผมเลยแต่จริงๆมันมีข้อนี้โดยเฉพาะนะแต่ว่า อีกอีกนิดนึงก็คือเราอาจจะ ignore เข้าไปเลยก็ได้นะถ้าคนมันเป็นแบบนี้หลบได้ก็หลบอะไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเราเราห่างเขาไปเนี่ยมันก็ โอกาสที่ไปจะเจอคำพวกนี้มันก็จะน้อยลง แต่ถ้าห่างไม่ได้เนี่ยถ้าเราทำใจได้นะก็อ่ะตามสบาย หรือจะบอกเขาตรงๆก็ได้ว่าเฮ้ยขอโทษทีเราอาจจะไม่ค่อยสบายใจที่เธอพูดกับฉันอย่างนี้ เนาะแต่ว่าอย่างอย่างแรกนะ เทคนิคแรกคือปล่อยปล่อยผ่านนะปล่อยผ่าน ยกเว้นที่มันเป็นเรื่องราวที่มันซีเรียสมากที่มันปล่อยผ่านไม่ได้ อันนี้เราต้อง make judgment เราเองนะครับว่าอาจารย์เรื่องนี้มันปล่อยไม่ได้นะอาจารย์นี่มันมันเกินไปแล้วมันเกินเส้นไปแล้ว คือคือเส้นแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกเนาะ เขาเช่นเขามาเริ่มทำร้ายร่างกายเราอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องปล่อยผ่านแล้วบอกอาจารย์เขาต่อยผมแล้วแบบต่อยทุกวันเนี่ย <laughs> สมมุตินะคงไม่มีหรอกขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมีจริงๆ อันนี้อันนี้ต้องไม่ใช่ปล่อยผ่านแล้วใช่ปะอันนี้ต้องไปพูดกับ คนที่เขาดูแลคนที่เขามีมีอำนาจในการตัดสินใจแล้วล่ะอันนี้มันโดนบูลลี่แบบเกินไปอ่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะตอดเล็กตอดน้อยอะไรเงี้ย ก็ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ ถ้าเราเราแบบเป็นคน strict มากแล้วก็ไม่ยอมปล่อยผ่านเลยก็ได้เหมือนกันแต่มันก็เหนื่อยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยแล้วก็ move on หรืออีกอีกเคสหนึ่งก็ได้นะ ขับรถไงก็ได้ ขับรถเนี่ยอาจจะเจอคนที่แบบนิสัยไม่ดีอ่ะไอคนขับรถนิสัยไม่ดีมันก็มีใช่ไหมคนรถมันเป็นล้านคันอ่ะนึกออกไหมมันก็ต้องเจอมั้งอ่ะบีบแตรใส่เราทำไมวะ ถ้าไม่ปล่อยผ่านก็คือปาดหน้าแล้วก็จอดรถขวางแล้วก็ลงไปลุย ก็ได้ครับ ถ้าท่านเป็นขาลุยแบบนั้นก็ได้ แต่ท่านก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เราก็ไม่รู้นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีอาวุธหรือเปล่า หรือว่าเขาเขาจะแบบการเป็นการทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬารแล้วต่างฝ่ายต่างไปทำงานไม่ทันกันทั้งคู่อะไรเงี้ยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอย่างที่เราเคยเห็นในในหน้าข่าวอ่ะ หรือช่างเขาเถอะเขาอาจจะรีบก็ได้ เขาอาจจะไปต้องไปโรงพยาบาลก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วแล้ววางไว้ตรงนั้นนะไม่ใช่ปล่อยผ่านแต่เครียดแค้นนะบางคนบอกอาจารย์ต้องบอกให้ปล่อยผ่านแต่ว่าวันนั้นคิดทั้งวันเลยไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าปล่อยผ่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราทำได้เนี่ยเรื่องนี้ก็จะสงบลงแล้วเราก็คงไม่เคยคงไม่ต้องเจอเขาทุกวันหรอกมั้งใครมันจะมาปาดหน้าเราทุกวันอะไรเงี้ยคงไม่เจอหรอกนะอันนี้ก็เป็น เป็นทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ทางเลือกที่สองคือบางทีเราลองแสดง พฤติกรรมที่ควรจะเป็นให้เขาเห็น คือคือทำให้เขาเห็นเลยว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาควรจะทำเนี่ยเป็นยังไงไม่ต้องทำใส่เขาก็ได้นะทำทำให้ให้ให้สม่ำเสมอ เช่นคนนึงเนี่ยแบบพูดจาไม่เพราะเลยพูดจาไม่ดีเลยเนี่ยเราเป็นคนพูดจาดีเลย สมมติเขาพูดจาไม่ดีกับเราแล้วเขาเราพูดจาดีกลับไปเนี่ยผมว่าคนที่มี common sense ทั่วไปนะก็อาจจะสะดุด เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ยคือคือบางคนก็ผมเข้าใจนะบางคนก็ไม่มี common sense เลยก็จะพูดจาไม่ดีต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นโมเดลให้เขาเห็นแล้วแล้วทุกคนก็จะเห็นด้วยนะว่าเออจริงๆแล้วสิ่งที่ควรทำเนี่ยมันมันคือแบบนี้มันคือแบบนี้ เอ่อยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขามาบอกไอ้นี่อ้วนอ้วนจังเลยคุณอ้วนจังเลยอะไรเงี้ยแทนที่เราจะแบบแกก็อ้วนเหมือนกัน เราอาจจะพูดกับเขาดีๆเลยพูดกับพูดทำให้เขาเห็นเลยแล้วไม่ใช่เขาคนเดียวเช่นพี่แบบพี่ดูหน้าตาสดใสเนาะอะไรเงี้ยเออพี่คนนั้นเขาก็ดูดีเนาะ แล้วก็มีเวลาก็อาจจะ เน้นย้ำให้เห็นอาจจะไม่ได้พูดกับเขาตรงๆนะแต่ทำพฤติกรรมให้เห็นนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสมมุติว่าเราหันไปเพื่อพูดอีกคนบอกว่าเนี่ยแบบ สมมติเพื่อนอีกคนเขามามาคุยกับเราดีๆอย่างเงี้ยบอกขอบคุณมากเลยนะโอ้พี่แบบพูดแบบนี้แบบหนูแบบมีความสุขเลยอะคือแบบได้ยินพี่ชมเนี่ยแบบปลื้มไปทั้งวันเลย ไอ้คนนี่มันแบบใช้ ภาษาแบบลบๆอะแกมันอ้วนแกมันโทรมอะมันต้องมีสะดุดมั้งแหละว่าเอ้ยจริงๆพฤติกรรมที่เขาเขาควรทำเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้ ผมเคยมีเคสครับเคสกับกับคนรู้จักอะเนาะเป็นคนที่แบบว่าคือจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่เขาเป็นคนที่เขาละเอียดยิบย่อยแบบ แบบเอาเป็นว่าทุกอย่างมันแบบถึงจุดทศนิยมอันดับที่สามอะซึ่งซึ่งเอาตรงๆก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขามันเป็นลักษณะความละเอียดของเขาแต่พอหลายๆเรื่องเนี่ยพอมันละเอียดมากจนเกินไปเนี่ย เพื่อนๆบางคนเขาก็เริ่มอึดอัดแล้วก็เริ่มไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ก็จะเรียกว่าอะไรล่ะเขาก็ไม่ได้ทำผิดผิดพลาดขนาดที่แบบว่าเพื่อนจะเลิกคบไม่ได้ถึงขนาดนั้น คราวนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมก็ทำให้เขาเห็นว่าจริงๆมันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นเนี่ย บางทีมัน มันมันพอประมาณก็พอได้อะ ทำบ่อยๆซึ่งตอนแรกเขาก็จะงงนะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมันไม่ไม่ไม่ต้องแบบทศนิยมอันดับสองเหรออะไรเงี้ยผมก็ไม่ต้องหรอกไม่ไม่ซีเรียสไม่มีอะไร ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ตอนหลังเขาก็เปลี่ยนนะ คือคืออันนี้เป็นเคสที่เขาผมเดาว่าเขาก็ไม่ได้เจตนาอะไรจากจะละเอียดมากมายแต่เขาก็รู้สึกว่ามันควรทำก็ก็นิสัยของคนไม่เหมือนกันแต่เราก็ทำนิสัยดีๆให้เขาให้กับเขาให้ให้เห็นนะนะ หรือบางคนนะ มีปัญหาเช่นอย่างอย่าง อะไรอ่ะผมยกตัวอย่างนะอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกของคนที่แบบอยู่ด้วยกันเลย คือ กินข้าวแล้วไม่ล้างจาน อ่ะอย่างเงี้ยผมผมเล่าเวลาไปอยู่เมืองนอกเนี่ยใครไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนสนิทกันนะแบบรักกันมากเลยนะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆแบบนี้ผมเห็นมาเยอะแล้วแต่ไม่ใช่เพื่อนผมนะเพราะว่าผมเป็นคนล้างจานเอง คือคือเราทำให้เขาเห็นนะว่าเฮ้ยเราเราเรากินแล้วเราก็ล้างนะแล้วเราล้างให้เพื่อนด้วยซ้ำ เพื่อนเขาก็ happy นะเขาก็แบบเขาก็เขาก็จะรับผิดชอบอะเขาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเขาล้างเองโดยคนทั่วไปนะไอ้คนที่มันเอาเปรียบก็มีแต่เอาเปรียบมากๆเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีอื่นเนาะแต่คนทั่วๆไปเนี่ยพอเราเห็นเขาเห็นเราทำอะอย่างอย่างผมอะผมยกตัวอย่างนะ ผมถ้าผมกินเสร็จเนี่ยผมล้างจานตลอดเนี่ย พอหลังเพื่อนเขากินอ่ะเขาก็จะล้าง ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ล้างเขาวางไว้ผมล้างให้เขาเลยนะ เขาเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างเองบอกไม่เป็นไรหรอกจานใบเดียวสองใบไม่มีปัญหาเดี๋ยวล้างให้แล้วเพื่อนผมก็เป็นคนทำอาหารให้ผมกินอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันมันมันช่วยช่วยเหลือกันแล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในทางกลับกันนะถ้าเราแบบเป็นคนที่แบบ ยกตัวอย่างผมนะอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรักษาความสะอาดเนียบมากอ่ะอย่างเงี้ยแล้วกัน คืออาจจะมีแบบ โต๊ะสกปรกบ้างอะไรบ้างอ่ะผมผมทนได้เยอะกว่าเพื่อนแต่เพื่อนผมมาเป็นคนที่แบบอาจจะละเอียดกว่าอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าเช็ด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 ตลอดผมเห็นนะผมก็ต้องหยุดละเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมถ้าเขาสะอาดขนาดเนี้ยเราเราจำเป็นเราก็ควรจะต้องสะอาดบ้างมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรามากอันนี้คือคือวิธีที่สองคือทำให้ดูทำให้ดูว่า พฤติกรรมที่ควรจะเป็นอ่ะมันมันน่าจะประมาณไหนนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะลองลองไปพิจารณาดูนะครับ ทางเลือกที่สามนะ คือพยายามเปลี่ยนเรื่อง คือบางคนเนี่ยเป็นคนแบบแนวแนวแนวเป็นพิษ toxic เยอะ พอ toxic เยอะเนี่ยก็จะมาแบบ จะมาจะคุยแต่เรื่องสมมตินะเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนกันแล้วกันนะมาถึงจะเมาเรื่องแต่เจ้านายอย่างเดียวเลยแล้ว toxic บางทีมัน toxic เกินไปอ่ะไอ้เมาเจ้านายเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติมันก็เมากันทั้งนั้นนะแต่บางคนมันเมาแล้วมันแบบ เฮ้ยมันเยอะไปเปล่าวะไม่ไหวแล้วว่าวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมงคุยแต่เรื่องไอ้ลบๆแบบเนี้ย วิธีการคือพาเขาออกมา พอเขาจะเริ่มตั้งท่าเมาเราเราเราชวนคุยเรื่องหนังเลยเฮ้ยเมื่อคืนดูหนังโคตรมันชวนคุยเรื่องเรื่องหนังสือเรื่องฟุตบอลเรื่องละครเรื่องเรื่องอื่นอ่ะชวนไปคุยเรื่องอื่นเลย บางทีพอตั้งท่าจะเมาพอเราไปชวนคุยเรื่องอื่นเนี่ยทำสัก สองสามครั้งอะ อย่างน้อยๆเขาจะเลิกเมากับเราเพราะไม่หนุก ถ้าเมากับไอ้นี่แล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันมันพาไปเรื่องอื่นแล้วคือคนเราอ่ะบางทีเราเราเราคุยแล้วมันไม่ต่ออ่ะมันไม่หนุกอ่ะเขาก็จะเลิกคุย แล้วเขาเขาอาจจะไปหาเหยื่อคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยๆตัวเราก็จะ ไม่ไม่เจออะไร toxic อ่ะเขาเจอหน้าเราก็รู้แล้วเราไม่ชอบเมาเรื่องนี้ พอเราไม่ชอบเมาเรื่องนี้เดี๋ยวเขาก็หยุดเมา แต่บางคนเนี่ยไปไปเสริมต่อเลยเอ้ยจริงด้วยเว้ยอย่างงู้นอย่างนี้ พอไปแบบนั้นเนี่ยเขาเอาเข้าหนักๆนะเราก็จะแบบหลุดเข้าไปในในกลุ่มในวงนะวันๆนะผมเคยเห็นนะ บางคนเนี่ยทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะ คุยแต่เรื่องแบบลบๆทั้งนั้นเลย คือไม่ได้ไม่ได้ห้ามคุยเรื่องลบนะครับ ต้องบอกแบบนี้มนุษย์ธรรมชาติน่ะ คุยได้มีเรื่องที่แบบว่าน่าเมาก็เมาได้ แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็มันก็เป็นพิษนะเราก็ตัวเราเองแหละครับที่จะทนไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้มันเครียดนะวันๆนั้นได้คุณลองลองไม่ว่าคุณจะเกลียดคนนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าสมมติหัวหน้าเป็นคนเลวมากนะคุณไม่ชอบแล้วเพื่อนร่วมงานคุณมาเมาแล้วคุณก็เมาด้วย แต่คุณลองพูดถึงว่าหัวหน้าเลวหัวหน้าเลวหัวหน้าเลวคุณพูดแบบนี้สักประมาณชั่วโมงนึงติดกันผมว่าคุณก็เครียดอะ ขนาดขนาดเขาเป็นเลวจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลบออกมามั่งนะพาพาเขาออกจากวงวงจรมั่งถ้าพาไม่ไหวเนี่ยมาดูมาดูอันถัดไปครับเทคนิคอันถัดไป คือเราต้องขีดเส้นขีดเส้น boundary ของเรา boundary คืออย่างนี้คือสุดท้ายเนี่ยเราเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอกครับ บางคนก็จะแบบเครียดก็จะเครียดตลอด toxic ก็ toxic ตลอดเป็นพิษตลอด พูดจา ทำร้ายจิตใจเราตลอดเนี่ย ขีดเส้นไว้นิดนึง วิธีการขีดเส้นนะมันมันพอทำได้นะ เช่น เห็นไอ้นี่มาเดินหนีไปเลยดีกว่า คือคือชัวร์ๆเลยถ้าถ้าเดินหนีได้นะ ผมรู้ข้อจำกัดแต่ละคนมันโต๊ะมันติดกันอาจารย์เดินไม่ได้อะถ้านั้นก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดลดได้ลด นะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องเอาตัวเราให้รอดก่อน บางคนบอกสงสารเขาอาจารย์เขาเครียดเขาไม่มีคนคุยด้วย ใช่ถ้าถ้าจังหวะไหนคุณแข็งแรง คุณพอจะช่วยเขาได้เขาเป็นที่ให้เขาระบายก็เอา แต่ถ้าเกิดคุณคุณไม่แข็งแรงพอ คุณปล่อยให้เขาระบาย คุณจะจะหนักกว่าเขาอีกบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางจังหวะบางตอนนะคุณก็ต้องหลบออกมาบ้างเนาะสงสารก็สงสารในส่วนหนึ่งนะ แต่ว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ถ้าเกิดคุณกลายเป็นคนที่ ที่เครียดไปกว่าเขาหรือเครียดแบบเขาเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยกลายเป็นเครียดคนหนึ่งกลายเป็นเครียดสองคนอย่างเงี้ย ก็ ลดบ้างนะหลบบ้าง หาหาขีดเส้นว่าเออจังหวะนี้เราไม่ไหวแล้วอะเราต้องไปนะบอกเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเราต้องมีนัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะไม่งั้นนะคุณก็จะกลายเป็นเหยื่อที่จะโดนบูลลี่หรือโดนพูดอาจจะไม่ได้พูดเรื่องเราก็ได้นะพูดเรื่องคนอื่นแต่ว่าเป็นเรื่องคนอื่นที่เราแบบฉันไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรเงี้ย แต่ถ้าอาจถ้าอยากช่วยโอเค เฮ้ยมาเธอไม่มีใครเธออยากระบายระบายมากับเราโอเคก็ต้องมีขีดเส้นนะครับซึ่งซึ่งเส้นของแต่ละคนเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันมีความแตกต่างกันก็ไปหาเส้นที่คิดว่าพอเหมาะพอสมของตัวเรานะอย่าไปคิดว่าโอ้ไม่ได้หรอกอาจารย์หนูจะต้องฟังเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหนูเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาแต่ว่าคุณฟังจนคุณคุณคุณไม่ไหวอ่ะคุณเครียดอ่ะผมคิดว่าเพื่อนคุณก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณเนาะถ้าเขารู้เนี่ยเขาคงไม่อยากให้คุณแบบเครียดไปมากกว่าเขาหรือเครียดไปแบบเดียวกับเขา เทคนิคอันสุดท้ายนะ คือ คุณไม่อยากให้คนเขามาแบบ แบบพูดจาแย่ๆ หรือว่าคนเข้ามาพูดจาลบๆ หรือหรือเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่อยากไม่อยากจะเจอคนแบบนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะ คุณต้องเป็นคนที่ ไม่เป็นคนแบบนั้นด้วยนะ ถ้าคุณเป็นคนดราม่า คุณเป็นคนที่แบบว่า เที่ยวนินทาคนอื่นไปทั่ว คุณมีแนวโน้มจะเจอคนแบบนี้เยอะ ถ้าจะบอกว่ากฎแรงดึงดูดก็ใช่อ่ะคือคือคือคุณสังเกตดิ คุณเป็นคนแบบไหนอ่ะ คุณมักจะเจอคนแบบนั้นบ่อย บ่อยกว่าปกติ เพราะว่าเอาคนเมาส์เจ้านายมันก็ต้องเจอคนเมาส์เจ้านายจริงป่ะ ใช่ป่ะ คนที่ชอบเรื่องดราม่าก็มักจะเจอคนที่ชอบเรื่องดราม่า ถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่ชอบเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องหยุดพฤติกรรมตัวคุณเองด้วยบางคนเนี่ยชอบบอกไอ้คนนี้นะมันชอบพูดจาลบๆลืมตัวมองตัวเองไปด้วย ตัวเองอะค่ะพูดจาลบเลยอะ เป็นเป็นตัวพูดจาลบ เหมือนกันนะแต่บางทีเราลืมมองไงไปวิจารณ์คนอื่นซะเยอะ คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่อะไรเงี้ย ตัวเราเองก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ยิ้มมีความสุขตลอดเวลาเนี่ย ไอ้คนพูดจาลบบางทีมันก็ มันไม่ใช่มูดที่จะมาพูดจาลบมันนึกออกป่ะมันมันเห็นหน้าแล้วมันแบบ คุยเรื่องอื่นดีกว่า <laughs> คุยเรื่องลบมันดูแปลกๆหรือคุณลองคิดดูนะ คุณแบบ เอาเอางี้เอายกตัวอย่างแบบให้ให้เห็นภาพชัดนะ เพื่อนคุณกำลังคุยเรื่องโจ๊กกันแล้วขำกิ้งอ่ะ คุณจะไม่เดินเข้าไปแล้วบอกว่าเฮ้ย หัวหน้าแม่งเฮงซวยว่ะคุณมันจะไม่มีมูดนั้นอยู่เพราะว่า จังหวะนั้นทุกคน happy ไงเขาเขาคงไม่อยากเขาพูด แต่ถ้าเกิด เพื่อนคุณอ่ะกำลังรวมหัวนินทาหัวหน้าอยู่อ่ะคุณเดินเข้าไปคุณมีแนวโน้มจะนินทาไปด้วยจริงป่ะเนี่ยเนี่ยแหละความความหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราอ่ะถ้าเราเป็นคนที่ มีความสุขอ่ะ โอกาสนะผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสที่คุณจะเจอคนมีความสุขก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็วันนี้คงไม่ได้ยาวอะไรนะครับ สรุปนะวิธีการจัดการกับคนที่จัดการด้วยยากนะทำงานด้วยยากเนี่ยวิธีที่หนึ่งเนี่ย คือ ปล่อยผ่านนะครับปล่อยผ่านอย่าไปเครียดมากนะครับวิธีที่สองคือ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ควรทำมาเป็นยังไง ทำถ้าเขาทำอะไรไม่ดีคุณก็ทำดีให้ให้เขาเห็นนะครับวิธีที่สามนะคือพยายามชวนคุยเรื่องที่มันมันเป็นบวก นะอย่าปล่อยให้เขาตกหลุมไปไอ้เรื่องลบๆนะวิธีที่สี่นะคือบางทีคุณต้องขีดเส้นว่าถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะต้องลดละเลิกบ้างนะครับออกมาจากตรงนั้นบ้างแล้ววิธีที่ห้านะก็ทำตัวให้ให้เป็นคนที่ อย่าอย่า toxic อ่ะอย่าเป็นคนที่เป็นพิษแบบเขานะก็เป็นห้าวิธีสั้นๆที่ผมคิดว่าจะนำมาฝากในวันนี้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.